สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่แมวบังสปอย วันนี้แมวบังจะมาสานต่อความฮาเอ้ย ความสยดสยองกับการกลับมาของงูยักษ์ ที่ใครเห็นเป็นต้องกุมขมับกับอนาคอนด้าสี่ล่าโคตรพันธุ์เลื้อยสยองโลก เรื่องราวจะตื่นเต้นและลุ้นระทึกขนาดไหนนั้น เราไปชมสปอยพร้อมกันเลยครับ เหตุการณ์จะดำเนินต่อจากภาค สาม หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ของลุงเมอร์ด็อก เก็บตัวอย่างลูกงูอนาคอนดาและทำการวิจัยต่อ จนในที่สุดเขาก็สามารถพัฒนาเซรุ่มชนิดใหม่ขึ้นมาได้ เป็นเซรุ่มที่สมบูรณ์และสามารถใช้ในการรักษาโรคมะเร็งของลุงเมอร์ด็อกได้ แต่เซรุ่มนั้นกลับมีผลข้างเคียงต่องูอนาคอนดา มันทำให้อนาคอนดาเติบโตผิดปกติ และดุร้ายกว่าเดิมหลายเท่า และยิ่งไปกว่านั้น หากได้รับบาดเจ็บหรือตาย เจ้างูอนาคอนดากลายพันธุ์นี้ ก็จะสามารถสร้างเซลล์และเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ พูดให้เข้าใจง่ายก็คือมันทั้งใหญ่ยาว ดุร้ายและเป็นอมตะนั่นเอง แต่เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้างูอนาคอนด้ากลายพันธุ์นี้ดันหลุดออกมาจากกรงขัง และก็ได้เข้าเขมือบนักวิทยาศาสตร์ผู้คิดค้นเซรุ่มทันที นั่นจึงทำให้ลุงเมอร์ด็อกไม่สามารถติดต่อกับนักวิทยาศาสตร์คนนี้ได้ เขาจึงทำการจ้างยูจีนให้เดินทางไปยังแคมป์วิจัยกลางป่า เพื่อนำเซรุ่มและข้อมูลงานวิจัยทั้งหมด จากนักวิทยาศาสตร์คนนี้มาให้เขา และสั่งให้ยูจีนกำจัดอแมนดานางเอกจากภาค สาม เพราะอแมนดาคือคนเดียวที่กำลังตามหาและต้องการทำลายงานวิจัยของลุงเมอร์ด็อก โดยลุงเมอร์ด็อกแกก็ยังไม่รู้ว่านักวิทยาศาสตร์ลูกน้องของแกนั้นโดนเจ้างูอนาคอนด้ากลายพันธุ์เขมือบไปแล้ว อีกด้านหนึ่งกลางป่าใกล้กับศูนย์วิจัยของลุงเมอร์ด็อก อเล็กที่กำลังหลงป่าก็เจอกับอแมนดาที่มาพร้อมตำรวจสองนายโดยบังเอิญ โดยอเล็กนั้นได้ยินว่ามีการขุดค้นทางโบราณคดีในป่าแห่งนี้ เขาจึงอยากที่จะมาดู แต่ก็ดันหลงป่าเสียก่อน อแมนดาจึงให้อเล็กเดินทางมากับเธอด้วย ต่อมาพวกอแมนดาก็เดินทางมาถึงเหมืองแห่งหนึ่ง จากการที่สำรวจเหมืองแห่งนี้ พวกอแมนดาก็เจอเข้ากับดอกไม้สายพันธุ์ใหม่ที่นักวิทยาศาสตร์ของลุงเมอร์ด็อกทำการเพาะพันธุ์ขึ้นมาเพื่อสกัดเซรุ่มชนิดใหม่ โดยอแมนดาก็ได้วางระเบิดเพื่อที่จะทำลายมัน แต่ทันใดนั้นเองเจ้างูอนาคอนดายักษ์ก็เข้าเล่นงานและเขมือบตำรวจสองนายที่มากับอแมนดา โดยมันก็ได้ตามเข้ามาในเหมืองเพื่อที่จะเล่นงานอเล็กและอแมนดาและดูเหมือนปืนจะไม่สามารถทำอะไรมันได้ และในขณะที่อแมนดากำลังจะโดนเจ้างูยักษ์เขมือบ เหมืองก็ถล่มลงมาทับร่างเจ้างูยักษ์จนมันแน่นิ่งไป ต่อมาขณะที่อเล็กและอแมนดากำลังปีนบันไดเพื่อออกจากเหมืองแห่งนี้ อแมนดาเธอก็พลาดตกลงมาหัวกระแทกพื้นจนสลบไป อเล็กที่ไม่มีทางเลือกและเวลาคิดมากนัก เขาจึงทิ้งอแมนดาไว้และหนีออกมาจากเหมือง และเจ้างูอนาคอนด้ากลายพันธุ์ที่เหมืองถล่มทับร่างมันเมื่อกี้นี้ ก็รักษาแผลต่างๆจนหายเป็นปกติ และก็ได้เลื้อยออกมาจากเหมืองด้วย อีกด้านหนึ่งทีมสำรวจขุดค้นทางโบราณคดีก็กำลังเดินทางไปยังแคมป์ของพวกเขาแต่เมื่อมาถึงพวกเขาก็พบว่าทีมโบราณคดีที่มาประจำการอยู่ที่แคมป์ก่อนหน้าพวกเขาโดนบางอย่างทำร้ายและสภาพศพของพวกเขาก็สยดสยองอย่างมากโดยเช้าวันต่อมาพวกเขาก็เดินทางไปสำรวจที่หลุมที่ทีมโบราณคดีทำการขุดค้นแต่เมื่อไปถึงก็พบว่าทีมสำรวจโบราณคดีก่อนหน้าพวกเขาถูกบางอย่างฆ่าตายหมดแล้วทางด้านอแมนดาเมื่อได้สติเธอก็รีบออกมาจากเหมืองทันทีโดยระหว่างทางเธอก็เจอกับอเล็กที่กำลังวิ่งหน้าตาตื่นเพราะมีงูอนาคอนด้ายักษ์กำลังไล่เขมือบเขามาอย่างกระชั้นชิดอแมนดาพยายามเบี่ยงเบนความสนใจของเจ้างูยักษ์เพื่อช่วยอเล็กที่กำลังจะโดนเขมือบเธอขับรถและยิงใส่เจ้างูยักษ์อย่างต่อเนื่องแต่ทันใดนั้นรถก็เกิดเสียหลักจนพลิกคว่ำอแมนดาพยายามหนีออกจากซากรถเพื่อไปสมทบกับอเล็กทั้งคู่หนีและยิงใส่เจ้างูอนาคอนด้ายักษ์อย่างต่อเนื่องนั่นก็ทำให้ทีมโบราณคดีและทีมของยูจีนได้ยินเสียงปืนและตรงไปยังต้นเสียงทันที เมื่อมาถึงภาพที่อยู่ตรงหน้าทั้งสองทีมก็คืออเล็กและอแมนดาที่กำลังวิ่งหนีเอาชีวิตรอดจากเจ้างูอนาคอนด้ายักษ์กลายพันธุ์โดยโรแลนด์หนึ่งในทีมโบราณคดีก็รีบตรงเข้าไปช่วยพวกอแมนดาทันทีโรแลนด์ยิงใส่เจ้างูอนาคอนด้าอยู่หลายนัดแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรมันได้และเจ้างูอนาคอนด้าก็เขมือบเขาเข้าไปอย่างง่ายดายอแมนดาและอเล็กก็ได้เข้าร่วมกับทีมโบราณคดีก่อนที่พวกเขาจะรีบหนีไป ทางด้านทีมของยูจีนก็พยายามไล่ตามพวกอแมนดาแต่ระหว่างทางพวกเขาก็โดนเจ้างูอนาคอนด้าเข้าเล่นงานและมันก็เขมือบลูกน้องของยูจีนไปด้วย แต่ในที่สุดพวกยูจีนก็ตามมาเจออแมนดาและสมาชิกคนอื่นๆในทีมโบราณคดีได้ ยูจีนสังหารทุกคนที่คิดจะหนีและพยายามเค้นหาที่ตั้งของศูนย์วิจัยจากอแมนดา และจากการที่มีเจ้างูยักษ์คอยตามล่าพวกเขานั่นจึงทำให้ยูจีนสั่งให้ลูกทีมของเขาพาอแมนดาและสกอตไปเอาเซรุ่มแทนเขา เพื่อที่เขาจะไม่ต้องเสี่ยงตกเป็นเหยื่อของเจ้างูยักษ์นั่นเองต่อมาพวกอแมนดาก็เดินทางมาถึงบ้านที่ใช้วิจัยเซรุ่มและก็ได้พยายามค้นหาเซรุ่มภายในบ้านหลังนี้จนในที่สุดพวกเขาก็เจอมันโดยสกอตก็เผลอทำมันหกกลิ่นของเซรุ่มนี้ดึงดูดเจ้างูยักษ์มายังบ้านหลังนี้และก็ได้เข้าเขมือบหนึ่งในลูกน้องของยูจีนทันทีอแมนดาและสกอตก็ได้อาศัยจังหวะนี้หลบหนีจากลูกน้องของยูจีนและก็ได้เข้าไปแอบในห้องเก็บของจากการสำรวจห้องเก็บของนี้พวกอแมนดาก็เจอกับเซรุ่มและสมุดบันทึกที่บันทึกสูตรในการผสมเซรุ่มเป็นสิ่งที่อแมนดาตามหามาโดยตลอดเพื่อที่จะทำลายมัน วันต่อมาขณะที่อแมนดาและสกอตกำลังกลับไปที่แคมป์พวกเขาก็เจอกับลูกน้องของยูจีนที่กำลังดักรออยู่แต่ทันใดนั้นงูอนาคอนด้ายักษ์ก็ตามมาและเข้าเล่นงานลูกน้องของยูจีน โดยพี่แกก็กะจะระเบิดตัวเองไปพร้อมกับเจ้างูยักษ์แต่เจ้างูยักษ์มันก็ดันเลื้อยไปทางอื่นผลมันจึงออกมาอย่างที่เห็นนั่นแหละครับ โดยเจ้างูยักษ์ก็ไล่ตามอแมนดาและสกอตมาอย่างกระชั้นชิด สกอตจึงไม่มีทางเลือกเขาตัดสินใจยอมตกเป็นเหยื่อของเจ้างูยักษ์ นั่นก็ทำให้อแมนดามีเวลาพอที่จะใช้เซรุ่มที่เจ้างูยักษ์ชอบ ราดไปบนถังน้ำมัน ก่อนที่จะโยนมันไปให้เจ้างูยักษ์ และกระหน่ำยิงถังน้ำมันนั้นจนมันระเบิดคาปากเจ้างูยักษ์ แต่บาดแผลเพียงแค่นี้ก็ทำให้งูอนาคอนด้ากลายพันธุ์ตัวนี้ สามารถสร้างเซลล์และเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่ได้อย่างรวดเร็ว อีกด้านหนึ่งลุงเมอร์ด็อกก็เดินทางมาถึงแคมป์ของนักโบราณคดี แต่เมื่อมาถึงก็พบว่ายูจีนนั้นคิดที่จะหักหลังเขา เพราะคู่แข่งทางธุรกิจของลุงเมอร์ด็อกเสนอเงินจำนวนมากกว่าให้ยูจีน นั่นก็ทำให้แจ็คสันหนึ่งในสมาชิกทีมโบราณคดี อาศัยจังหวะนี้เข้าเล่นงานยูจีนและตะบันหน้าเขาจนเขานั้นสลบไป แจ็คสันพยายามถ่วงเวลาลูกน้องของยูจีนเพื่อให้เฮเลอร์และอเล็กหลบหนี และในขณะที่แจ็คสันกำลังแย่อแมนดาก็มาถึง และก็ได้กระหน่ำยิงใส่ลูกน้องของยูจีนจนลงไปนอนคุยกับรากมะม่วง และในขณะที่พวกอแมนดากำลังจะหนีลุงเมอร์ด็อกก็โผล่มา และก็ได้ยื่นข้อเสนอกับอแมนดาโดยแลกเซรุ่มกับการที่ทั้งสองฝ่ายจะได้ไม่ต้องเปิดฉากยิง และจะได้ไม่ต้องมีใครตายไปมากกว่านี้ เมื่อได้เซรุ่มลุงเมอร์ด็อกไม่รอช้าที่จะฉีดมันเพื่อรักษาโรคมะเร็งของเขา และก็ได้ผลเซรุ่มทำให้ลุงเมอร์ด็อกหายจากโรคมะเร็งได้ในทันที นั่นก็ทำให้ลุงแกดีใจมาก แต่ก็ดีใจได้ไม่นาน เพราะเจ้างูอนาคอนดายักษ์ก็มาถึงแคมป์และก็ได้เขมือบลุงเมอร์ด็อกเข้าไป ทางด้านพวกอแมนดาก็เดินทางมายังเหมืองที่อแมนดาพบดอกไม้สายพันธุ์ใหม่ที่นักวิทยาศาสตร์ของลุงเมอร์ด็อกเพาะพันธุ์มันขึ้นมา และก็ได้ทำการระเบิดเหมืองแห่งนี้จนสิ้นซาก อีกด้านหนึ่งยูจีนที่เพิ่งได้สติก็พยายามไล่ตามพวกอแมนดาไป และก็ได้แอบกระโดดเกาะท้ายรถขณะที่พวกอแมนดากำลังเปลี่ยนรถมาด้วย โดยแจ็คสันก็พยายามกำจัดยูจีนให้ตกไปจากรถ โดยมีเจ้างูอนาคอนดายักษ์เลื้อยตามรถพวกเขามาอย่างกระชั้นชิด โดยอแมนดาก็ได้ดึงสลักระเบิดมือที่ติดอยู่ที่ตัวยูจีนออก และทันใดนั้นเจ้างูอนาคอนดายักษ์ก็ตามทันและได้เขมือบยูจีนไปพร้อมกับระเบิดมือ นั่นก็ทำให้ยูจีนและงูอนาคอนด้ายักษ์กลายพันธุ์ระเบิดไปพร้อมกันจนไม่เหลือซาก ลุงเมอร์ด็อกที่เป็นตัวการที่ทำให้เกิดเจ้างูยักษ์กลายพันธุ์ก็โดนเขมือบไปแล้ว ในตอนแรกผมก็คิดว่ามันอาจจะจบที่ภาคนี้ แต่หนังก็ยังทิ้งทวนให้เราได้ลุ้นต่อว่ามันอาจจะมีภาคต่อ เพราะเจ้างูอนาคอนด้ายักษ์กลายพันธุ์ตัวนี้ มันก็ยังไม่ตายนะสิครับ ก็จบกันไปแล้วครับกับ อนาคอนด้า สี่ ล่าโคตรพันธุ์เลื้อยสยองโลก เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย